ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ ช่องพังน้องครีม family ค่ะ นี่นะคะ แม่ควานเดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงหมู่บ้านช้างแล้วนะคะ ณ ตอนนี้เวลา ห้าโมงครึ่งนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ มีทั้งสับปะรดนะคะ สับปะรดให้น้องช้างนะคะ ครอบครัวของน้องครีม ก็ของคุณแม่นะคะ นะคะ เราจะลงของฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ ทีมงานนะคะ รถกำลังจอดนะคะ รถกำลังมาถึงนะคะ นี่นะคะ มาถึงแล้วดีใจมากเลยนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านโดยปลอดภัยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูน้องครีมนะคะนี่นะคะ มาดูน้องครีมแล้วนะคะ อ่ะน้องครีม จ้าก่อนจ้าสวยๆก่อน เอ๊ะ จ้าสวยๆก่อน จ้าก่อนจ้าก่อนโอ้ยหิวอะไรลูกแม่ไม่มีอะไรมาเลย มีแต่ต้นสับปะรดมาให้น้องครีมกินนะคะ ครีมครีม คนสวยมานี่ก่อน ครีมจ้า อ่ะงอนกันแล้วนะคะ เริ่มจะงอนกันแล้วนะคะมาเร็ว ไม่เห็นหน้ากันมาสองเดือนแล้วนะคะ น้องครีมจะงอนคุณแม่แล้วนะคะ ครีมมานี่มาจับมือก่อนแล้วจับมือก่อนนะ จะงอนอ่าหรือไม่อาจจะตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าคนเยอะนะคะ วันนี้ ครีมมาครีมมา อ่ะจับมือจับมือ ครีมจับมือก่อนแล้ว อ่าสงสัยของครีมจะตื่นเต้นนะคะ เพราะว่านู่นนะคะ คุณแม่ขนของมานะคะ ของยังอยู่ท้ายรถนะคะกำลังจะเอาลงนะคะ อยู่ท้ายรถนะคะ อันนี้น้องครีมนะคะ ครีมไม่เห็นจ้าสวยๆเลยลูกจ้าก่อน แหม จ้าก่อนสวย จ้าก่อนจ้าสวยๆก่อน <laughs> สงสัยจะงอนกันนะคะสงสัยจะงอนเพราะว่าแม่ความไม่ได้ถืออะไรมาให้น้องครีมกินนะคะ เมื่อกี้น้องกินข้าวโพดไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคนสวย นี่นะคะน้องครีม อนุครีมหิวแล้วนะคะเดี๋ยวคุณพ่อไปเอามันแก้วมาให้กินก่อนนะคะอ่ะป้ามาว่ะเร็วๆเดี๋ยวจะได้ช่วยเขายกของ
นี่
ครีม
สูง
ครีมตาบานให้แม่ดูกัน
บน ไหนงวย นี่สาบาน
อ่าได้กินมันแก้วแล้วนะคะ ไหนอาปากอาปากก่อนอาปากจะดู ว้ายอ่ะเนี่ยฮะ
สูง
สูงกัน ภาพไม่สวยสูงกันเออ ตาหวานดีๆตาหวานก่อนตาหวานปิ้ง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 อ่าโอ้ย เบละเบแล้วนะคะ
ไปเต้นไหมเนี่ย ฝึกเอาหม้อจังเต้นครั้งของเซล
กิมเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเต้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 น เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นดีๆอ่าพี่มังมาแล้ว
เต้นนะล่ะสูงอ่ะยกขาเต้นนะหัวนะ สูงบนเต้นนะไอ้ ไอ้
จ้าก่อนจ้าดีๆก่อน อ่ะ โอเค ขอทำคลิปสั้นๆนะคะเดี๋ยวคุณแม่ควานจะไปไลฟ์สดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาชมความน่ารักของน้องครีมแค่นี้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังน้องครีม family ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องครีมนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย